เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Nissan March นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ รถสวยๆเลย เจ้าของดูแลอย่างดีครับ ของแต่งพอมี สวยตามนี้ครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ราคาตัดเลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ เนี่ยครับ ตัวรถยังสวยสภาพดีนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อน สีสันสวยงาม แม็กรอๆ ด้านหน้าเป็นล้อกระทะนะครับ ภายในยังสวยครับ เบาะสภาพดีไม่ขาดไม่โทรม กระจกไฟฟ้าเบาะด้านหลังพับได้ด้วยนะครับ ใส่ของก็ได้สบายๆเลยทีเดียว แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สุดคุ้ม สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ ท่านใดมองหารถอยู่โซนนี้ก็ไปดูทดลองขับกันได้ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เป็นเกียร์ธรรมดาครับคันนี้อึดทน พวงมาลัยแต่งสวยๆ ห้องโดยสารสะอาดครับ เจ้าของดูแลดีครับ สวยสะอาดสมบูรณ์พร้อมใช้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ